เรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้ด้วยเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่พาดหัวข่าวอาจจะดูเหมือนข่าวการทหารทั่วๆไป นั่นก็คือการที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีระบบขีปนาวุธอิสกันเดอร์ของรัสเซีย แต่ตัวเลขที่น่าสนใจที่สุดในข่าวนี้กลับไม่ใช่ขนาดของความเสียหาย แต่เป็นเวลาค่ะ ยี่สิบเอ็ด นาที
ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เอ่อชวนให้เราต้องคิดตามได้หลายทางมากเลยครับ ยี่สิบเอ็ด นาทีเนี่ย ถ้ามองเผินๆก็อาจจะฟังดูเหมือนการโจมตีแบบสายฟ้าแลบที่เร็วมาก
ใช่ค่ะ เหมือนการวัดประสิทธิภาพของอาวุธ
แต่ถ้ามองลึกลงไปในข้อมูลที่เรามีอยู่ มันกลับบอกเล่าเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ
นั่นคือประเด็นสำคัญของวันนี้เลยค่ะ เพราะข้อมูลชุดนี้กำลังชวนให้เราตั้งคำถามว่า ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด นาทีนี้มันบอกอะไรเรากันแน่ มันเป็นแค่การวัดความเร็วของโดรน หรือว่ามันกำลังเปิดโปงยุทธศาสตร์ทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันคะ
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทำไมแหล่งข้อมูลถึงยืนยันว่า นี่ไม่ใช่แค่การโจมตี แต่คือการผ่าตัดทั้งระบบอย่างเยือกเย็น
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่พาเราไปสู่หัวไทยของยุทธศาสตร์สมัยใหม่จริง ๆ คือการต่อสู้ที่ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครระเบิดได้แรงกว่ากันอีกต่อไป แต่เป็นการวัดกันที่ความเข้าใจในตัวคู่ต่อสู้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย กับดักทางความคิดแรกที่คนส่วนใหญ่มักจะติดก็คือ การมองว่านี่เป็นการดวลกันระหว่างโดรนยูเครนกับขีปนาวุธรัสเซีย แล้วก็พยายามจะสรุปว่าเทคโนโลยีใครดีกว่ากัน
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลของเราชี้ชัดเลยว่า นั่นเป็นการมองที่ผิวเผินเกินไปมาก เพราะแนวคิดหลักที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับ เขาชี้เห็นเลยว่า สิ่งที่ยูเครนโจมตีจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่ตัวขีปนาวุธอิสกันเดอร์ที่เป็นวัตถุทางกายภาพ
อ้าว แล้วเขาโจมตีอะไรคะ
เขาโจมตีเวลา ขั้นตอนและความเคยชินของระบบครับ
โห
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือมันเป็นการย้ายสนามรบจากพื้นที่จริง ๆ ไปสู่พื้นที่ของกระบวนการทำงานและจิตวิทยา
คำว่าโจมตีความเคยชินของระบบนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันหมายความว่า ยี่สิบเอ็ด นาทีที่ว่านี้ไม่ได้สะท้อนความเร็วของโดรนเลย
ไม่ใช่เลยครับ
การเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ คือไม่ได้ใช้ค้อนปอนทุบ แต่ใช้ไขควงเล็กๆ จัดการในจุดที่เปราะบางที่สุด
ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันต้องอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองในระดับที่สูงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องการมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอย่างเดียว แต่มันคือการเข้าใจไปถึงวัฒนธรรมองค์กรของคู่ต่อสู้เลยด้วยซ้ำ
เข้าใจเลยค่ะว่าเขาทำงานกันยังไง มีกิจวัตรแบบไหน แล้วเชื่อมั่นในขั้นตอนไหนมากที่สุด
ใช่ครับ
แต่การจะไปถึงจุดที่ใช้ไขควงจัดการได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องก่อนใช่ไหมคะ
ซึ่งตรงนี้คือจุดที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่งจริง ๆ แหล่งข้อมูลระบุว่ายูเครนไม่ได้ถามคำถามธรรมดาธรรมดาว่าเราจะทำลายอิสกันเดอร์อย่างไร
ค่ะ และเขาถามคำถามที่ฉลาดและอันตรายกว่านั้นมาก นั่นก็คือ อิสคันเดอร์อ่อนแอที่สุดเมื่อใด
และคำตอบของคำถามนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง เพราะช่วงเวลาที่ระบบอาวุธที่น่าเกรงขามอย่าง Iskander อ่อนแอที่สุด กลับไม่ใช่ตอนที่กำลังเคลื่อนพล หรือตอนกำลังเตรียมยิง
ซึ่งเป็นช่วงที่น่าจะมีการคุ้มกันหนาแน่นที่สุด
ใช่ครับ แต่กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คนในระบบนั่นแหละ เชื่อว่ามันปลอดภัยที่สุด
อ๋อ อย่างเช่นช่วงการบำรุงรักษาตามวงรอบเหรอคะ
ถูกต้องครับ หรือช่วงเติมเชื้อเพลิง ช่วงที่ต้องเปิดแผงวงจรต่างๆ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เป็นช่วงเวลาที่ขั้นตอนความปลอดภัยที่เข้มงวดถูกลดระดับลงชั่วคราวเพื่อให้ทำงานได้สะดวกขึ้น
ครับ ซึ่งมันเป็นภาวะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในทุกระบบที่มันซับซ้อน และนี่แหละครับ คือช่วงที่อาวุธที่ดูแข็งแกร่งที่สุด กลับเปราะบางที่สุดโดยธรรมชาติของมันเอง
นี่คือหัวใจของเรื่องเลย
ใช่ครับ มันคือการมองหาช่องว่างในกระบวนการทำงานที่เป็นกิจวัตร คือทุกระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารธุรกิจหรือราชการ ล้วนมีช่วงเวลาที่เป็นกิจวัตรที่คนในระบบจะรู้สึกคุ้นเคย ผ่อนคลาย
แล้วก็อาจจะลดความระมัดระวังลงโดยไม่รู้ตัว
นั่นเลยครับ ยูเครนได้เปลี่ยนความเชื่อมั่นในกิจวัตรของรัสเซีย ให้กลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของพวกเขาเอง
แต่การจะหาช่องว่างที่ว่านี้เจอ มันหมายถึงต้องมีข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ คือการจะรู้ว่าระบบ Iskander จะเข้าสู่ช่วงบำรุงรักษาตอนไหน ที่ไหน นานเท่าไหร่ มันดูเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ และมันก็ชี้ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสงครามในยุคข้อมูลข่าวสารเลย คือในอดีตเนี่ยการจะได้ข้อมูลระดับเนี้ยอาจจะต้องใช้สายลับที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปล้วงความลับ
อืม
แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีอย่างภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง หรือโดรนสอดแนมขนาดเล็กที่ตรวจจับยาก มันทำให้การสร้างภาพกิจวัตรของฝ่ายตรงข้ามเป็นไปได้
เหมือนกับการเฝ้าดูอย่างอดทนจนเห็นรูปแบบ
ใช่ครับ แล้วก็รอรอคอยจังหวะที่รูปแบบนั้นมันเปิดช่องว่างให้เราเข้าไปโจมตีได้
แล้วพอดูรายละเอียดของการโจมตีตามที่ข้อมูลระบุ ก็ยิ่งตอกย้ำแนวคิดนี้เข้าไปอีก ข้อมูลบอกว่าโดรนที่ใช้ไม่ได้บินเร็ว ไม่ได้มีขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่ได้สร้างการระเบิดที่รุนแรงอะไรเลย
ครับ
เหมือนนกทะเลตัวหนึ่งที่บินเข้าไปเงียบๆ แทบไม่มีใครสังเกตเห็นเลย
ถูกต้องครับ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การระเบิด แท่นยิงให้กลายเป็นเศษเหล็ก
อืม
แต่เป็นการทำให้ระบบหลุดจากสถานะปกติ เท่านั้นเอง คือลองนึกภาพตามนะครับ โดรนขนาดเล็กที่มีระเบิดเล็ก ๆ แต่แม่นยำอาจจะเข้าไปสร้างความเสียหายเฉพาะจุด
เช่นตรงไหนได้บ้างคะ
อาจจะเป็นระบบไฮดรอลิกที่ใช้ตั้งแท่นยิงทำให้มันเสียสมดุลไปเลย หรือทำให้สายไฟสำคัญที่เชื่อมกับระบบควบคุมขาด
หรือแค่ทำให้ฝาครอบที่เปิดอยู่เสียหายจนปิดกลับไม่ได้
ใช่ครับ ผลลัพธ์ก็คือ แท่นยิงเอสกันเดอร์ทั้งระบบยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่
แต่กลับเข้าสู่สถานะพร้อมรบไม่ได้
ถูกต้องครับ
ภาพการผ่าตัดที่ใช้มีดกรีดลงไปตรงเส้นประสาทเส้นเดียว แทนที่จะการทุบคนไข้ทั้งตัวนี่มันชัดมากเลยค่ะ คือคนไข้ไม่ได้ตายแต่เป็นอัมพาตทำอะไรไม่ได้ ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายแรงกว่าในทางยุทธศาสตร์
ครับ
และนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นถัดไปที่สำคัญมากเลยคือ แนวคิดที่ว่าระบบที่ยังอยู่แต่ใช้งานไม่ได้ มันอันตรายกว่าซากที่ถูกทำลายไปแล้ว
ประเด็นนี้น่าขบคิดมากครับ คือในสงครามแบบดั้งเดิมเนี่ย การเห็นภาพรถถังข้าศึกระเบิดเป็นชิ้นๆ คือชัยชนะที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ มันสร้างขวัญกำลังใจ
ครับ แต่ในสงครามยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย การมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ยังอยู่ดี แต่ใช้งานไม่ได้ กลับสร้างปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็กัดกร่อนระบบได้มากกว่า
แต่ถ้าเป้าหมายคือการหยุดการโจมตีทำไมไม่ทำลายให้มันสิ้นซากไปเลยล่ะคะ การทำให้มันแค่ขัดข้องดูเหมือนจะเสี่ยงกว่า เพราะเขาก็อาจจะซ่อมมันกลับมาใช้ใหม่ได้
เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเป้าหมายทางยุทธวิธี กับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เลย คือการทำลายให้สิ้นซากเนี่ยเป็นชัยชนะทางยุทธวิธีที่ชัดเจน แต่การทำให้ขัดข้อง คือการโจมตีทางยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่า
ลึกซึ้งกว่ายังไงคะ
เพราะมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความลังเล หรือ induced hesitation ให้กับทั้งระบบ
ความลังเล
ใช่ครับ ลองนึกถึงสายการบังคับบัญชาดูนะ เมื่อผู้บังคับบัญชาได้รับรายงานว่าระบบอิสกันเดอร์ถูกโจมตีและถูกทำลาย ปฏิกิริยาก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมา คือตัดระบบนั้นทิ้งไป วางแผนใหม่โดยไม่มีมัน
ปัญหาจบตรงนั้น
ใช่ครับ แต่ถ้าได้รับรายงานว่าระบบถูกโจมตีและเกิดการขัดข้องคำถามที่ตามมาจะซับซ้อนและไม่มีที่สิ้นสุดทันทีเลย มันขัดข้องตรงไหน เสียหายแค่ไหน ซ่อมได้ไหม
ต้องใช้เวลาซ่อมนานเท่าไหร่ ต้องส่งทีมช่างเข้าไปไหม
แล้วพื้นที่ตรงนั้นปลอดภัยพอที่จะส่งคนเข้าไปหรือยัง หรือนี่เป็นกับดักเพื่อรอโจมตีทีมซ่อมบำรุงอีกที
เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะเป็นปัญหาที่จบไปแล้ว มันกลับกลายเป็นปัญหาที่ยังดำเนินอยู่ ซึ่งมันดูดทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในสนามรบ นั่นก็คือเวลาและความสามารถในการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา
ถูกต้องเลยครับ ทุกนาทีที่ใช้ไปกับการประเมินความเสียหาย คือนาทีที่ได้ไม่ได้ใช้ในการวางแผนรุกคืบหน้า และความไม่แน่นอนนี้จะแพร่กระจายไปทั่วทั้งเครือข่ายเหมือนไวรัสเลย
อืม
ผู้บังคับบัญชาหน่วยอื่นที่รอการสนับสนุนจากอิสแคนเดอร์ก็จะเริ่มลังเล แผนการที่วางไว้ก็ต้องทบทวนใหม่ทั้งหมด
เท่ากับว่าการโจมตีแค่ ยี่สิบเอ็ด นาที ไม่ได้แค่ทำให้แท่นยิงแท่นเดียวใช้งานไม่ได้
ครับ แต่มันทำให้ความมั่นใจและความเร็วในการตัดสินใจของทั้งกองทัพช้าลงอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งในสงครามสมัยใหม่ความเร็วในการตัดสินใจคือความได้เปรียบที่สำคัญที่สุด
ที่สุดเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพรวมมันชัดเจนเลยนะคะ ว่าสงครามยุคใหม่ได้เปลี่ยนแกนกลางของการต่อสู้ไปแล้วจริง ๆ มันไม่ได้ตัดสินกันที่ว่าใครมีปืนใหญ่กว่า หรือใครยิงได้ไกลกว่า
ครับ แต่ตัดสินกันที่ว่าใครเข้าใจจังหวะการทำงาน หรือวงจรชีวิตของระบบศัตรูได้ดีกว่ากัน
นี่คือจุดแข็งของยูเครนที่สะท้อนออกมาในเหตุการณ์นี้ตามข้อมูลที่เรามี
คือความสามารถในการเลือกเวลาที่เหมาะสม เลือกขั้นตอนที่เปราะบาง และอ่านระบบของศัตรูได้อย่างแม่นยำ
ในทางกลับกันจุดอ่อนของรัสเซียที่ถูกเปิดโปงออกมา ก็ไม่ใช่การขาดแคลนอาวุธที่มีประสิทธิภาพ
ไม่ใช่เลยครับ แต่คือการเชื่อมั่นในกิจวัตรที่ทำซ้ำมานานเกินไป จนเกิดเป็นความประมาท
เป็นการเชื่อว่าช่วงเวลาที่เคยถูกนิยามว่าปลอดภัย อย่างช่วงการบำรุงรักษาจะปลอดภัยอยู่อย่างนั้นเสมอไป
โดยไม่ได้ตระหนักว่าศัตรูอาจกำลังใช้ช่วงเวลาเหล่านั้น เป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอยู่
ความเคยชินนี่เองที่อันตรายที่สุดในสนามรบยุคใหม่
ใช่ครับ เพราะมันสร้างรูปแบบที่คาดเดาได้ และเมื่อมีรูปแบบก็ย่อมมีช่องโหว่เสมอ มันเป็นบทเรียนที่สำคัญมากว่า ในสภาวะการแข่งขันที่เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นในสงครามหรือในโลกธุรกิจ ไม่มีขั้นตอนไหนที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ความปลอดภัยที่แท้จริงอาจมาจากการที่เราคาดเดาไม่ได้และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
ไม่ใช่การทำตามคู่มืออย่างเคร่งครัดครับ
ดิฉันชอบประโยคหนึ่งในข้อมูลที่เราได้มามากเลยค่ะ ที่บอกว่า ยี่สิบเอ็ด นาทีในคืนนั้น ไม่ได้เปลี่ยนกฎของสงคราม แต่มันเปิดโปงกฎเดิมที่ถูกมองข้ามมานาน
อืม เป็นประโยคที่คมคายมากครับ
มันเหมือนกับว่ากฎข้อนี้มีอยู่แล้วในตำราพิชัยสงครามอย่างซุนวูที่ว่ารู้เขารู้เรา
ครับ
แต่ไม่เคยมีใครนำมันมาใช้ในมิติของกระบวนการทำงาน ได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพเท่านี้มาก่อน
ใช่ครับ แนวคิดเรื่องการเข้าใจศัตรูในระดับลึกซึ้ง มีมานับพันปี แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเทคโนโลยี เทคโนโลยีสมัยใหม่โดยเฉพาะโดรนราคาถูก ระบบข่าวกรองแบบเปิด หรือการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ทำให้การนำหลักการเก่าแก่ข้อนี้มาประยุกต์ใช้ในสนามรบจริงทำได้ในระดับที่ซุนวูเองก็อาจจะจินตนาการไม่ถึง
ทำให้ชาติที่เล็กกว่าสามารถต่อกรกับมหาอำนาจได้โดยไม่ต้องไปแข่งกันที่จำนวนรถถังหรือเครื่องบินรบ
ถูกต้องครับ
ทั้งนั้นเราพอจะสรุปได้ใช่ไหมคะว่า เหตุการณ์ ยี่สิบเอ็ด นาทีนี้ ควรถูกจดจำในฐานะการผ่าตัดทางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่การโจมตีทางยุทธวิธี
ครับ
เพราะมันคือการลงมือที่แม่นยำในจุดที่สำคัญที่สุดในเวลาที่เปราะบางที่สุด เพื่อทำให้ระบบประสาทของศัตรูเป็นอัมพาตไม่ใช่แค่สร้างบาดแผลบนร่างกาย
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ และมันก็ตอกย้ำบทสรุปสุดท้ายจากแหล่งข้อมูลของเราที่ว่า เมื่อสงครามกลายเป็นการต่อสู้ของระบบ ผู้ที่เข้าใจระบบได้ลึกซึ้งกว่า ย่อมเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์เสมอ
อืม
สงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้วัดกันที่จำนวนยุทโธปกรณ์อีกต่อไป แต่วัดกันที่ความสามารถในการวิเคราะห์และโจมตีกระบวนการของฝ่ายตรงข้าม
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ และมันก็ชวนให้เราย้อนกลับมามองเรื่องใกล้ตัวด้วยเหมือนกัน
น่าสนใจครับ มองในแง่มุมไหนครับ
ก็ถ้าหลักการที่ว่าจุดที่เปราะบางที่สุดคือช่วงเวลาที่เรารู้สึกปลอดภัยในกิจวัตรที่สุด มันเป็นจริงในสนามรบ ลองคิดดูสิคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ การทำงาน หรือแม้กระทั่งความปลอดภัยทางไซเบอร์ส่วนบุคคล
อืม มันมีช่วงเวลาบำรุงรักษาแบบไหนบ้างที่เราอาจจะมองข้ามไป เป็นช่วงเวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆจนเคยชิน และรู้สึกว่ามันปลอดภัยดีแล้ว
เช่น การใช้รหัสผ่านเดิม
ใช่ค่ะ หรือการคลิกลิงก์ในอีเมลจากที่ทำงานโดยไม่ระวัง หรือการดำเนินธุรกิจตามรูปแบบเดิมๆ ที่เคยประสบความสำเร็จมาตลอด
ๆ ครับ
และนั่นอาจจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของเรา โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ